โอเค ตอนนี้ก็อยู่กับ part ที่ห้าของ ยู เอส ซี กันแล้วนะครับ ผ่านไป แปดสิบ นาทีอันแสนโหดร้ายแล้วนะครับ พวกผมก็ยังไม่ตายสักที
ตรงนั้นมี creeper ด้วยพี่ฟิว
ยังไม่ตาย
<laughs> ยังไม่ตายสักที
ฟิวทางขวามี creeper หนึ่งตัวหลบอยู่หลังภูเขานะ
ยังไม่ตายสักที
หลังหมูตัวนั้นอะ
นะครับ
ระวัง
ไหน
คือต้องการให้พวกเราตายใช่ไหม
นู้น
อ๋อ ตรงนู้น โอเค โอเค โอเค
เห็นเมื่อกี้เห็นเดินมาแถวจะไปตรงนู้น
มามาผม ผมแค่จะขุดต้นไม้แถวนี้
อ๋อ
จะหาแอปเปิลครับ รีบเลย พยายามขุดต้นไม้เยอะๆครับ แล้วก็ฆ่าหมูทิ้งให้หมด
บอมีขวาน ไม่มีขวาน
ขวานเหรอ
ครับไม่มีขวาน
มีมีขวานมีขวาน เออคราฟก็ได้ ตอนนี้เราปลอดคน มีหิน
อึ
โอ้ย
อยู่สาม stack ฮะ
อะไร
ตกใจ <laughs> ตัวอะไรตกมา
Speaky เลือดลดไปครึ่งหัวใจเป็นไรเอ่ย
ตรงนั้นมี creeper
ขอโทษครับ
ต้นไม้
นะ
<laughs> โทษครับ
ระวัง
ตกต้นไม้
แย่งกันตัดแย่งกันตัด
โอ้โห
<laughs> ตกใจ
ผมไปอยู่ข้างบนไงแล้วเป็นตัดข้างล่างตบตบเลย
พี่บ๊อบได้ยินไหมครับ ตกต้นไม้ครับ อืม
มีต้นไผ่ไหม ต้องดู
เจ๊
ดูหลังกันดีๆนะเผื่อจะ
เผื่อเจอเออเผื่อจะเอเผื่อจะเอ
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์
เผื่อเผื่อเผื่อ เฮ้ย creeper เข้าไปบวกหน่อยเหอะเห็นแล้วหงุดหงิด กัน
ไกล
เราแหลกครับ
เฮ้ยแหลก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 
ใจเย็นตกใจ
โอ้โห
เมื่อกี้เมื่อกี้มันแหลกแล้ว creeper มัน warp เข้ามาเกือบตีไม่ทันอ่ะ เอเจพระเอกตัวจริงมา แล้วทำไมถึงยืนนิ่งกับแบบนี้ อย่ายืนนิ่งกับแบบนี้สิ
กำลังมองไกลๆเผื่อจะเห็นอะไรบ้าง
เพิ่งเล่น เอ วี ดี วี ดี นางเอกตัวจริง
อ๋อไม่ถึง ลองขึ้นไปบนเขาดีนี่ไปเนี่ย
เอ้ย นี่ไง ได้แล้ว แอปเปิลลูกหนึ่ง ลูกหนึ่งเชียวนะ
ตกครับตกครับลองเลย
อ่า โอเคตัว craft อยู่ตรงนี้ไปที่ต้องการจะ craft อะไรก็ craft craft ได้เลยเรามั่นใจว่าเราจะมีไม้เยอะเลยรอบนี้
คุ้นๆนี่มันตรง
ไหนนะ ไหนล่ะ
ตรงไหนอะ
จุดเกิดไง
ใช่
ตรงเนี้ยเหรอ
อะไร
ฝั่งนู้นตรงเขาอะที่มีน้ำไหลลงมา
จุดจุดเกิด
ทำไมอะตรงน้ำทำไมอะ
จุดเกิดไง
เกิดอ๋อ
โอ้ตายแล้ว แล้วเราก็ไปเกิดข้างบนภูเขานั้นใช่ไหมภูเขาน้ำแข็ง
ใช่ใช่
อืม เจอทองหนึ่ง อืมแล้วใครที่มีทองนะ
ผมผม
เอากระตุก
เออชื่อขอขอชื่อเรียกเลยเป็นชื่อนะผมจำเสียงไม่ได้
เอาอย่าเพิ่งกระตุก
เอ็มครับเอ็ม
เบนโอเคเบน
อุ้ย
เอ็มเอ็ม
กระตุก
เอ็ม
M M
อ่างั้นไม่เป็นไร เอาแอปเปิลทองอยู่ทองใช่ไหมมีทองงั้นก็วางแอปเปิลฮะ ก็ craft ไว้เลยแล้วก็เก็บไว้กับตัวเองมีทองกี่อันนะ
ตอนนี้เหลือสิบอัน
เอามันกระตุกอ่ะ
ทองเหลือสิบอันหรือยี่สิบเอ็ด
ตอนนี้เหลือสิบแล้วครับ
เหลือสิบแล้วเอาไปสร้างกี่อันครับ ฮัลโหล
อันเดียวอันเดียวอันเดียว
อันเดียวเหลือสิบอันงั้นก็ต้องสร้างอีกอันนึง งั้นให้กับคนที่เลือดลดไปก่อนแล้วกันนะ
ให้ไปเลย
เดี๋ยวเอามาให้เอามาให้ผมอันนึงหน่อยเอาให้หน่อย เดี๋ยวพอ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกินก็ได้มั้งผมว่าตอนบวกค่อยกิน
ไม่ไม่ไม่กินไม่กินยังไม่กินยังไม่กิน เดี๋ยวเลือดลดอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวกินละ
แต่บวกค่อยกินนะมันมีหัวใจเพิ่มด้วย
เออก็ได้
อุ้ย
แต่ว่าต้องเตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ถ้าสมมติเห็นศัตรูมันวิ่งมาก็กินไปเลยก็ได้
ได้ ทำไมกระตุก
ใช่
อืมแหลก
กระตุก
แหลก พี่นนท์เป็นไร โอ้เลือดนิวเลือดนิวคุงเขาเพิ่มแล้วนะ
อ๋ออ๋ออ๋อกระตุก
เออไอตีหมูไม่ได้
โหตกไปเจ็บนะดูเนี่ย
ระวังตกหลุมรักกันนะ
อืมหืมขอบ
<laughs>
อย่าลงเลยดีกว่า <laughs> คนนั่นแหละดีมาก โอเคมา เดี๋ยวตอนนี้ผ่านไปแปดสิบห้านาทีแล้วใช่ไหมเนี่ยเล่นที่
เราไปสร้างป้อมฐานอะไรกันไหม
เออจะสร้างฐานก็ได้นะ ตรงนี้พบ cobblestone มาเยอะๆดีกว่า กลับมาดูมนุษย์เออ
แอปเปิลใครมีบ้าง
แอปเปิลยังไม่มีฮะ
ไม่พบแอปเปิลเลย ต้นไม้อะไรเนี่ยโอ้ไม่มีผลเลย
ต้องเป็นต้นโอ๊กครับที่ส่วนใหญ่ที่ผมเจอต้นโอ๊กแต่ว่าไม่รู้ว่าต้นอื่นมีผลหรือเปล่า ตอนนี้มีเนื้อหมูอีกสิบสองอัน
อืม
Creeper
แถวนี้ยังโล่งไม่เห็นอะไร
ใจเย็นใจอุ้ยอื้อหือ
เฮ้ย
อะไรอะตกเหรอ
Creeper ระเบิด มันแหลก
แล้วเราเสียเลือดครึ่งหัวใจเลยเนี่ย
ใช่
เจอกันครบทุกคนแล้ว
เหลือผมยังเต็มอยู่คนเดียว
อ๋อเดี๋ยวไปวอปด้วย
อืม
หาต้นไผ่
ทำไม ชื่อโรโมโนะทำไมเขาเป็น
เออ
อ๋อ
ตอนนี้มีทั้งทีมที่ตายไปแล้วก็คือหนึ่งทีมใช่ไหม
ด้วยที่
เซอร์ไพรส์อะไรกันอะ ไลฟ์เกมเมอร์
เซอร์ไพรส์ แบบว่าน่าจะแบบปรากฏตัวอะไรแบบนี้เผลอไป game mode ผิดอะไรแบบนี้มากกว่า
โอ้
ปิกกี้จะทำอะไรอ่ะ
หาอ้อย
อ้อยอ่ะ
หาอ้อย
อ้อยอ้อยอ้อยอืม เอ่อ
อ้อย
ไม่รู้ว่าพูดยาก
เอ โอ ไอ
อ้อย
อ่ะโอ้ยทุย
เฮ้ย
คืออะไรวะ
มีอาหารไหม
มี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 เต็มมีเต็ม furnace เลย
เออแมงมุมนั่นน่ะ
แมงมุมแต่ creeper สองตัว ไม่ดีกว่า
ถ้าเจอแบบมุมยากๆก็บวกๆไปเลย creeper ก็
แมงมุมผมไม่ไม่กล้าสู้กับมันนะ
เออมันอยู่นี่หว่าลืมไป
มันแหลกอยู่ฮะ เสีย เสียเลือดเสียเนื้อฟรีเนี่ย ถ้าเสียเหงื่อนี่ต้องสปอนเซอร์เลย
ใช่ฮะอันนี้เขาแล้วเขาจ่ายเงินป่ะครับสปอนเซอร์
แล้วได้ไหม ลงคลิปเสร็จแล้วค่อยไปเก็บบอกป้า
ตอนนี้ข้าวว่างข้าวไงอยากกินข้าว
ป้าสปอนเซอร์หนึ่ง
ปวดฉี่ด้วย
แล้วนี่เขาอัดเท่าไหร่กี่ part เนี่ย
ก็จนกว่ามันจะจบอะครับ
อ๋อ
หรือว่าเราจะจบเลยครับ
อย่า
ดำน้ำเลย
Creeper คนละตัว
พี่ border มาแล้ว
ฮะ
อ่ะไหน
อะไรใคร
อ้าวเราวิ่งไปไหนวิ่งวิ่งไปไหนเลยเนี่ย
ผมหาไอ้จุดใกล้ๆนี่แหละเดี๋ยวกลับไป
อ๋อ border เดี๋ยวก่อนนี่มันสามร้อยเองอะลบสามร้อยอะ
เนี่ยเห็นอยู่เนี่ย
จะมืดแล้วครับ
ใช่จะมืดแล้ว
รีบสร้างบ้านละ
อาทิตย์กำลังจะลับฟ้าแล้ว
จะอยู่ใต้ดินต่อไหม
border มาแล้ว
ที่เดิม หรือเปล่า
border มาแล้ว
ใต้ใต้ดินใต้ดิน ทางนั้นเหรอ
ทางเนี้ยทางเนี้ย
โอเค
วิ่งไปดูไหม
อืมอืม เอเอไม่ต้องก็ได้เดี๋ยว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 แป๊บ
อยากสัมผัส
มันมันจะมืดแล้วนะเราจะอันตรายหรือเปล่า
นึงใจเย็นใจเย็นมืดมืดแล้วมืดแล้วเดี๋ยวเราไปเก็บตัวดีกว่า
อืมปะ
มากลับมา เดี๋ยวเราใช้วิธีเนียนเหมือนเดิม
วิ่งไปอีกสักหน่อยไหมเพราะ border มันมาแล้วอ่ะมันจะอยู่ได้ไม่นาน
เราจะขยับไหม
border คือ
มันมันมาทางไหนล่ะเดี๋ยวจะได้วิ่งไปก่อนเลย
เนี่ยทางเนี้ยทางพระอาทิตย์ตกอ่ะ
ทางพระอาทิตย์ตกอ๋อนั่นคือทางพระอาทิตย์เลยใช่ไหม
นั่น
ครับ
คาชาเรียบร้อยไปแล้ว
หมูซ่ากรุณาขึ้นมาบนห้องคณะกรรมการด้วยนะครับ
โว้
คัดชาได้คิว
แล้วหมูซ่าต้องเลือดน้อยพอสมควรดิ หมูซ่าก็ตาย
เสียงตามสาย
อ้าว
อ๋อหมูซ่าตายนี่หว่าไม่ใช่คาชาตายคาชาเลือดยัง
อ๋อ เออเราอ่านผิด
คาชาลดสองหัวใจเอง
มอนมอนเกิดแล้ว
เก็บตัวไหม
เร็ว
ไปไปไปลงลงลง
เรารีบลงลงลงหลุมกันดีกว่า
จะรีบลงหลุมไหมให้เลือก
ลงเลยครับเดี๋ยวเจอ
เดี๋ยวเจอ
ระเบิดอัดหลังอย่างนี้หลังแอนกันหมด
ไม่ใช่วิ่งไปวิ่งมากลับเจอที่เดิม
อืม
ก็เป็นได้อยู่เดี๋ยวแล้วลงลงลงมาลงมาลงมา
ปะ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 
ปักทอสด้วย
อุดเบย
ไม่ต้องขุดลึกมากก็ได้นะ ขุดพอประมาณ
พอยัง
เออไม่ไม่พอ นี่ก็ตื้นเกิน เออลงไปอีกประมาณเก้า
ขออนุญาต
ระวังดิน
เดี๋ยวตอนนี้อยู่ไหนนะครับโอ้โหมืดเดี๋ยวเดี๋ยวระวังมอนเกิดอะมืดแบบเนี้ย
ขออนุญาตลบเกมแป๊บรู้สึกพื้นที่มัน
ไม่พอ
เหลือไว้ใช่ใช่
อ๋อตอนนี้เก้าสิบเอ็ดก็ได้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 รอได้ เดี๋ยวเฝ้าให้
โอ้เหลือเฟือสองร้อยสามสิบเก้ากิก
พอแล้ว อื้อหือ
ๆ
ไม่อวด
ทำไมเหลือเยอะกัน
ตอนนี้ผ่านไปเก้าสิบสองนาที มันจะจบหรือยังโอ้ย มาเราทำห้องอยู่กันเล่นดีกว่าเรามาพูดคุยกันเล่นดีกว่า มาขายขี้
เซลฟี่เซลฟี่
มาเล่าเรื่อง เรามาเล่าเรื่องผีกัน
มาแบบเซลฟี่เสร็จแล้วเซลฟี่เสร็จแล้ว
เซลฟี่แล้วครับ
และที่ enchant ล่ะครับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปหาต่ออีก part หนึ่งก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้หา
จบเกมยังไม่ได้ใช้
สุดท้ายจบเกมไม่ได้ใช้
น่าจะเป็นอย่างนั้น
อุ้ย
อ้าว ใครตาย
เพิ่งตายซอมบี้ตก
จบแดงไปแล้ว
นั่นโซคุง
Bye red Rip my wife
รีบมา
wife โอเค ตอนนี้ เอ เอฟ เค ได้ไหมจะ เอ เอฟ เค แป๊บเดียว
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวกดชิปค้างไว้เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ทับไว้ บูชายัน เดี๋ยวเดี๋ยวบูบูด้วยบูด้วยบูด้วยมาบูให้หน่อย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เบนเบนมาช่วยบูให้หน่อย
แป๊บแป๊บ
อย่าวาง ที เอ็น ที เชียวล่ะ
<laughs>
ตูม
อ่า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 
เย่
มาเดี๋ยวมานะไปเข้าห้องน้ำแป๊บ ไม่นานไม่นานไปฉี่เฉยแล้วก็กินข้าว
โอ้โห
เดี๋ยว
อาบน้ำด้วยไหม
เข้านอน
โอเค และทีมก็เงียบ
พื้นที่พอหรือยังเอ่ยแปดสิบแปดจิกอ้าวเขา เอ เอฟ เค กันหมดเลยเหรอ
ใช่
ไอแรน
โดนบุกทีหนึ่งนี้ <laughs> หายครึ่งทีม เฮ้ย มีคนบุก ใจเย็น
ฮะจริงเหรอ
ใจเย็น <laughs> พูดเล่นนะ
ตกใจหมด
โอเค
มันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ทำไมรู้สึกว่าชื่อสีเหลืองคนหนึ่งหายไปวินวิวหาย ป่ะวินบิวมันอ๋อวินบิวโดนฆ่าบ้างนะ
หลุดหลุด
มีใครอ๋อหลุดเฉยๆใช่ไหม
หลุดหรือเปล่า ใช่ใช่เห็นว่า left the game
ไม่ได้อะไรเขาช่วยอะไรเนี่ย <laughs> โอ้แล้วดูทีมอื่นสิครับ เราเลือดก็แบบว่า พี่นนท์นี่เขายังเลือดเต็ม
เฮ้ย เหมือนเห็นใคร
What ลาวาเสียง
User joined your channel.
คุณคุณฟิลครับเล่นอะไรอยู่ครับคุณฟิล คุณทีมฟิลเล่นอะไรอยู่ครับ
เออไม่ได้เล่นอะไรนะอันนี้
จับก็เมื่อกี้ทำเป็นช่องเลย
User left your channel.
อ๋อเขาเขาเป็นอะไรนะ spectator บินมาดูใช่ไหม
ที เอ็น ที มาทีหนึ่ง
อะไรเนี่ยนี่มันตารางหมากรุกเหรอ
เวอร์ชันเก่าๆนี่มันจะมี damage ใช่ไหมเวลาจุด
เออเออเราไม่ได้หมากรุก อ๋อวิธีคลายเครียดของเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินหมากเออ Speaky มานี่มานี่ กด shift ทุกคนกด shift ทุกคน
คือว่างใช่ไหมครับ
คือเราเราชีวิตเราไม่มีอะไรมากครับเราไม่อย่าเราอย่าเครียดเครียดอย่างเดียวก็ไม่ได้เราต้องเล่นเกมกันบ้าง
อ๋อ
เดี๋ยวผมจะเดินไปตัวหนึ่งก่อนนะ มาตาฝั่งนู้น
แล้วมันเล่นยังไงนะ
เล่นยังไงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเอาไปกินคนอื่นก่อนให้ได้ถ้าสมมติตานั้นใครกินได้ก็ชนะไป
เดี๋ยว
เอา
มันยิงได้ยังไงวะ
ใช้เวลาเล่นป่ะ
เออเอาเป็นว่าตาพี่วินแล้วกันไอ้ตาพี่วอฟผู้ผิด ตาพี่วอฟ เดิน
จะเดิน
แล้ว
สักช่อง
ยังไง
มันเดินยังไง
กด shift ด้วยกด shift ด้วยกด shift ไปเดินไป
มันเดินเฉียงหรือมันเดิน
ทีมสีเขียวทำอะไรครับ
เดินเดินเฉียงแบบนี้ก็ได้ครับเดินแบบเป็นช่องแบบสามเหลี่ยม
ทีมสีเขียวทำอะไรครับเนี่ย
หรือรถไฟรถไฟ
โอเค ไป
เอารถไฟมามาดูรถไฟนะฮะจากทีมเขียวนะฮะ
รถไฟรถไฟ
อ่าอุ๊ยถอนการติดตั้ง .a ขึ้น
กำ
เฮ้ย อะไรเด้ง
อ่า
อ้าวเฮ้ยเอาทอดเอา
มาละ อ่า
อ๋อเผาหมดแล้ว โอเคต่อได้ <laughs> เออเดี๋ยวผมจะเดินมาทางนี้ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยุบยุบยุบตารางยุบยุบกองยุบวงก่อนยุบวง
ไม่เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวทำไมต้อง เดิน
User left your channel.
ไปด้วยเกิดอะไรขึ้น
ไปเป็นโตะเดินขึ้นไปอ่ะ
ไม่
ของเหรอ
เป็นสำรวจหรือเปล่า
ดู
อ๋อ
อะไรเนี่ย ที เอส สาม เด้ง
เอา
หรือเปล่า ไม่
ไม่รู้โอเคเดี๋ยวขอเช็คก่อน
อ๋อจำไม่ได้อันไหน
เดี๋ยวขอ เอ เอฟ เค อีกทีหนึ่งก่อนนะ
ใครก็ซิปมาเนี่ยหมูซ่ากับแมกนัม
มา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  ทำไมอ่ะ
อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันขึ้นแจ้งเตือนว่าหมูซ่ากับอะไรทักมา
เขาจะทักมาตอนนี้ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ฮะมันมันตั้งแต่ แรกๆแล้วทักมาดึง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 
ข้าวกินข้าวปั๊บ
หิวข้าวเลย
อื้อหือ
อีคงเดอะโทรตาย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 
อืมฝากคลิปไว้หน่อยครับฝากคลิปหน่อย
ฝากกินด้วยได้ไหม
เอาอาอาปากครับอาปาก
อาอา
อ่า เล่นเหี้ยอะไรกันวะเนี่ย
โอ้ย อะไรอะแม็กถ้าพ่อตายลูกต้อง เอาแชมป์มาให้ได้นะลูก
หนึ่งร้อยนาที
เก้าเก้า
ไปแล้วก็แล้ว
นิดนึง
อืมแล้วก็อ้อเดี๋ยวขอดัดแนกันก่อนนะครับคนที่ตาย ถ้าสมมติตายแล้ว ถ้าอยากให้แบบคลิปยี่สิบนาทีก็ spectator ให้ part นั้นให้จบไปก่อนก็ได้อะ
อ๋อ
ถ้าพอจบแบบจบตานั้นอีกทีหนึ่งก็พอ
ครับ
แต่คือคนเป็น
ก็คือออก
spectator ห้ามพูดเลยใช่ไหมถ้าเห็น
ถ้าเห็นไหมเขาจะไล่ขึ้นไปห้องห้องห้องอะไรห้องสเปคครับ
อ๋อ
แต่แบบไอ้ที่เขาพูดไว้ครับว่า หากใครตายแล้วให้ไปห้องสเปค แล้วก็อย่า spoil นั่นแหละ คืออย่า spoil ให้ทีมเฉยๆแต่ว่าเราเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นโอ้
ห้องห้องบนสุดใช่ไหม
ยอดนะครับอืมไม่ไม่ใช่มันเป็นห้องห้องล่าง โอเค part นี้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ